สวัสดีครับพายแมชชีน Channel ครับผมวันนี้เราก็มากดเสาเข็มกันที่สถานีรถไฟฟ้าคูคตนะครับผม นะครับ เครื่องจักรร่วมก็เริ่มแต่งตัว กดแล้วครับผมวันนี้ ผมก็ อยู่ท่ามกลางดงเสาเข็มนะครับ ส่วนตอกก็ตอกนะครับผม ตอกพร้อมกันนะครับ เสียงตุ้มกระทบเสาเข็มอย่างไพเราะนะครับผม อย่างที่เรียนไปเบื้องต้นนะครับ คลิปที่แล้ว ช่องของผมก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเสาเข็มนะครับผม บริษัทที่ผมทำงานอยู่เป็น บริษัทผลิตเสาเข็มสำเร็จรูปนะครับผม มีทุก อย่างนะครับไม่ว่าจะรูปแบบใด ขนาดเท่าไหร่นะครับผมมีครบนะครับผมได้ครบจบที่เดียวครับ มีทั้งชนิดตอกชนิดกดนะครับ จะเป็น แบบรางก็มีนะครับผม มีครบหมดนะครับแล้วแต่ว่าลูกค้าจะเลือกใช้แบบใดนะครับ เหมาะสมกับหน้างานนั้นๆนะครับ วันนี้ผมก็มากดเสาเข็มกับนี่ครับผมเจ้าซอยจุผมนะครับ มาด้วยกัน ซอยจุก็มากดเสาเข็มด้วยทุกวันนะครับผม นะครับผมอยู่ดงเสาเข็มนะครับ เสาเข็มรถมาส่ง เมื่อวานนี้มาส่งเกือบสิบเทรลเลอร์ครับตอนเย็นนะ ขนาดมาเยอะขนาดนี้ยังไม่พอนะครับผม เดี๋ยวดูช่วงเย็นนี่หายหมดแล้วครับเนี่ย เพราะว่าเครื่องตอกเขาตอกได้วันละสิบสี่สิบห้าต้นต่อเครื่องนะครับ รวมกันห้าเครื่องก็ สิบเจ็ดสิบต้นได้นะครับ นะครับผม นี่ก็ตุ้มขึ้นนะครับเพื่อ เพื่อยัดเข็มใส่หมวกนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องขยับนะครับผม ขยับถอยออกไปก่อน ผมก็กดได้ต้นหนึ่งแล้วนะครับเนี่ยครับ ส่งไปประมาณเก้าสิบเซนนะครับ เสาเข็มเข้าหมวกแล้ว มีต้นไม่จมด้วยนะครับ นะครับผม เห็นโผล่ๆอยู่นะครับใกล้ๆร่มนะครับ อันนั้นตอกไม่จมนะครับ ตอกไม่จม ก็ไม่เป็นไรครับไม่จมก็ไม่เป็นไรแต่สำหรับผมนี่ไม่จมต้องตัดเสาเข็มนะครับผมเดินออกไม่ได้นะครับ โอเคครับผมยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าสวัสดีโชคดีครับผม